สวัสดีครับ ผมแล็ค ราชบุรีนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องการยืดข้อเหวี่ยงถาวรนะครับ ว่าเขายืดกันยังไง ตัวนี้เป็นรูห่วงเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยงที่ยืดแล้วนะครับ ตัวนี้ชักห้ามิล ก้านสองจังหวะนะครับ เขาจะทำการยืดที่ห่วงนะครับ โดยการล้วงขยับและเชื่อมใหม่นะครับ ชักห้ามิลขึ้นลงก็สิบนะครับ เหตุผลที่เขาเปลี่ยนก้านคือกันก้านมันสั้นนะครับ แล้วมันลูกมันจะขูดข้อเหวี่ยง บางคนถามว่าใส่ก้านยาวๆ แล้วมีผลไหม มีครับ ก้านสั้นกับก้านยาว จังหวะช่วงชักจะไม่เหมือนกันนะครับ ทุกรายละเอียดมีผลหมดนะครับ สนใจงานของผมส่งมาทำได้นะครับ สนใจติดต่อทางเพจเลยครับ งานสวยๆเนียนๆราคาไม่แพงครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ